ติดตามสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิอย่างที่ทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปีนี้ชาวบ้านเขาหันมาทำนาปรังเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าได้กำไรดีกว่าการทำนาปีที่ปลูกเฉพาะข้าวหอมมะลิได้ราคาไม่ดีครับแต่พอทำนาปรังกันมากขึ้นตอนนี้น้ำก็ไม่เพียงพอครับชาวนาเขาก็เลยเรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ยพัฒนาระบบชลประทานในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวนาติดตามจากรายงานครับ
น้ำประปาสำหรับอุปโภคบริโภคในครัวเรือน ถูกนำใส่ถังขึ้นรถกระบะมารดน้ำให้กับต้นข้าวนาปรัง ที่กำลังจะได้เก็บเกี่ยว นี่คือความพยายามแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำของชาวนาในพื้นที่ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ขณะที่ระดับน้ำของลำน้ำลำพลับพลาลดลงอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถสูบน้ำส่งมายังแปลงข้าวนาปรังได้เพราะต้องสำรองไว้เพื่อผลิตน้ำประปา ชาวนาจึงต้องหาทางแก้ บางส่วนขุดบ่อบาดาล เพื่อให้มีน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าว เพราะนี่คือความหวังว่าข้าวที่ได้เก็บเกี่ยว จะขายได้กำไรมากกว่าข้าวหอมมะลินาปี
ปีนี้เป็นการทดสอบนะครับ เนื่องจากว่าในการทำนาปีนะครับ เกษตรกรทุ่งกุลาส่วนมาก จะได้กำไรน้อยนะครับ ก็เลยหันมา ปลูกข้าวนาปังนะครับ เพื่อที่จะ รับ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาใกล้เคียงกับนาปีครับปีนี้ครับ เริ่มต้นที่ 10 บาทกว่าๆก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือเป็นทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้เลือกมาทำนาปัง ก็เป็นการทดสอบปีแรกนะครับของพี่น้องเกษตรกร ชาวบ้านดอนแคนของเรานะครับ เพื่อที่จะยกระดับการทำนาให้มันมีกำไร
แม้พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนใหญ่จะอยู่นอกเขตชลประทาน แต่หากอยู่ติดกับลำน้ำที่เป็นสาขาของแม่น้ำมูล ชาวนาก็จะสูบน้ำมาทำนาปรัง หารายได้ในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งมีแนวโน้มว่าพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังจะเพิ่มมากขึ้น อย่างน้ำในลำน้ำลำพลับพลาที่ลดระดับลง ทำให้ชาวนาต้องขอให้เทศบาลตำบลทุ่งกุลาติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำจากท้ายฝายขึ้นไปเติมหน้าฝาย ส่งไปให้พื้นที่ทำนาปรัง ก่อนที่ข้าวจะแห้งตาย หลังก่อนหน้านี้พวกเขานำเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กมาสูบเอง แต่น้ำก็ยังไม่เพียงพอ
ก็คุยกันครับคุยกันว่า ช่วงน้ำที่เอาไปเฮ็ดนาปังนี่ก็ยอมรับอยู่ดอกว่างัวควายเพิ่นเดือดร้อน ก็เลยว่าถ้าหม่องไหนเพิ่นเดือดร้อน ไปเอาน้ำหม่องที่ผมเจาะไว้ ไปเอาไปให้งัวควายกิน ซะก่อน เพราะว่าตอนนี้ วิกฤตของนาปังก็ยังแก้บ่ทันจบ วิกฤตของงัวควายก็ยังมีอยู่ ก็เลยว่าซอยกันไป
รายได้จากการทำนาปรังที่ดีกว่าการทำนาปี นอกจากจะกระตุ้นให้ชาวนาหันมาทำนาปรังเพิ่มมากขึ้นแล้ว ในปีที่ประสบปัญหาภัยแล้งฝนตกน้อย ยังเสี่ยงที่จะกระทบต่อน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำสำหรับการเลี้ยงสัตว์ เกษตรกรพยายามลงทุนขุดบ่อบาดาลเพิ่ม เพื่อรับมือหากปีนี้เกิดฝนทิ้งช่วง แต่ก็อยากให้ภาครัฐมีโครงการพัฒนาระบบชลประทานในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำสำหรับภาคการเกษตร พวกเขาเชื่อว่าหากทำนาได้ปีละ2 ครั้ง ชาวนาก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นพลอยไพฑูรย์ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน